พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือปอเปี๊ยะทอดนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของไส้ปอเปี๊ยะกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับค่ะ 700 กรัม ตัวนี้จะเป็นเทียมไทย 5 หัว แล้วก็รากผักชีอีก 7 รากนะคะ ถ้าใครไม่มีรากผักชีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดหอมค่ะ 10 ดอกนะคะ เป็นเห็ดหอมแห้งค่ะแม่อ้อยนำไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แครอท 1 หัว ส่วนตัวนี้จะเป็นถั่วงอกนะคะ 1 กิโล ตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้น เราใช้วุ้นเส้นแห้งนะคะนำไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็นำมาตัดให้เขาสั้นนะคะ เพื่อจะได้ห่อง่ายนะคะ 400 กรัมค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปค่ะ ทีนี้เห็ดหอมของเราเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ แม่อ้อยจะนำเห็ดหอมนะคะ ลงไปทอดก่อนนะคะ โอเค ทีนี้กลิ่นหอมเริ่มโชยแล้วค่ะแม่อ้อยจะนำตัว กระเทียมแล้วก็ รากผักชีลงไปนะคะ เดี๋ยวผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาหมูสับลงไปค่ะ โอเค ตอนนี้ กระเทียมของเราก็ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ อ้อยจะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ หรือถ้าใครมีกุ้งสับก็สามารถใส่กุ้งสับเพิ่มไปด้วยได้นะคะ ของแม่อ้อยก็วัตถุดิบในตู้เย็นนะคะ มีเฉพาะหมู พอหมูสับเราเริ่มสุกไปสัก 50% นะคะแม่อ้อยจะเริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส อีก 1 ช้อนค่ะผงปรุงรส 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ อีก 1 ช้อน เสร็จนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ อีก 1 ช้อนค่ะ เนี่ยพอเราปรุงเสร็จนะหมูของเราก็จะเริ่มสุกค่ะ แม่อ้อยจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ โอเคนะคะ พอวุ้นเส้นเราเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ แม่อ้อยจะใส่ผักลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ถั่วงอกก็เป็นกะหล่ำปลีนะคะ กระทะก็จะเล็กไปนิดนึงแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ เนี่ยแค่หัวเดียวนะคะ ขูดได้ตั้งเยอะเลยค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะพักไส้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ นี้เราจะมาเริ่มห่อกันนะคะ อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะที่แม่อ้อยซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ไปตลาดก็ที่แมคโครมีขายนะคะ แต่ของแมคโครนี่เขาจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้แม่อ้อยซื้อมากิโลนึงค่ะ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นใช้แทน แป้งเปียกนะคะ ก็คือไข่นะคะ1ลูกนะคะ เนี่ยเวลาที่ไอ้เนี่ยก่อนที่เราจะห่อนะคะ เราจะต้องมาดึงแผ่นปอเปี๊ยะออกจากกันก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนแล้วก็พับซ้าย พับขวา แล้วก็ม้วนไปนะคะ จัดระเบียบไปด้วยค่ะ เสร็จนะคะ ใช้ ไข่นี่นะคะ แตะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ถาด โอเค เดี๋ยวแม่ขอห่อให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันต่อค่ะ นี่นะคะ ปอเปี๊ยะที่เราห่อเสร็จนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดกันค่ะ เราไม่ต้องให้น้ำมันมันร้อนมากนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะของเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรามาพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับปอเปี๊ยะทอดนะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็โรยถั่วลิสงนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ก็แนมกับผักนี่นะคะ ผักสลัด ผักชี อร่อยเข้ากันลงตัวเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ